คุณผู้ชมครับถึงแม้ไม่ใช่ยามศึกนะครับแต่ว่าทหารไทยยังคงมีความพร้อมในการปกป้องอธิปไตยของชาติต่อไปติดตามจากรายงานเลยครับ
นี่เป็นการฝึกยุทธวิธีทางทหาร โดยมีเฮลิคอปเตอร์สนับสนุน 3 ลำ ในการฝึกยุทธวิธี ระหว่างกองบินปีกหมุนที่ 1 ลพบุรี และกองพันทหารราบที่ 14 ค่ายวชิรปราการ ให้กำลังพลฝึกเข้าช่วยเหลือและกู้ภัย ส่งกำลังบำรุงและคุ้มกันหน่วย ทั้งภาคพื้นดินและอากาศ ทั้งในเวลากลางวันและกลางคืน
เราก็ได้แสวงประโยชน์ร่วมกันนะครับโดยนำอากาศยานจริงเนี่ย มาร่วมในการฝึกนะครับเพื่อให้หน่วยทั้งภาคพื้นทั้งภาคอากาศเนี่ยได้มีความเข้าใจร่วมกันนะครับแล้วก็สามารถที่จะ ปฏิบัติภารกิจได้อย่างเต็มขีดความสามารถนะครับหากมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง
การฝึกมีการจำลองสถานการณ์ว่ามีกองกำลังติดอาวุธหลบซ่อนในพื้นที่เป้าหมาย ก่อนส่งหน่วยเคลื่อนที่เร็วเข้าไปสกัดกั้นเพื่อปกป้องอธิปไตยโดยการใช้กระสุนจริง เข้าโจมตีเป้าหมายทางอากาศด้วยเครื่องบินฮิวอี้ 2 ลำ และมีเฮลิคอปเตอร์ลาดตระเวนรุ่น AS550 ที่มีอาวุธหนักปืนกลอากาศยานบินคุ้มกันอยู่รอบนอก นอกจากนี้ยังมีการฝึกโรยตัวจากเฮลิคอปเตอร์เพื่อช่วยเหลือทหารที่ได้รับบาดเจ็บจากการปะทะออกจากแนวรบเพื่อลดการสูญเสียของกำลังพลและความพร้อมของกำลังพลในการปฏิบัติงานเพื่อรับใช้ประเทศ